คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนําโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะครับกับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากจะชมเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับในงวดวันที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 นะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงปู่ทวดไปพร้อมๆกันนะครับก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวยนะครับก็มีเป็นพระคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโรกาธิปติยายนะสังสัพพโรกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุ สาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงปู่ทวดก็สุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงปู่ทวดไปพร้อมๆกันนะครับก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ในงวดประจำวันที่ วันศุกร์ที่ 17 นะครับธันวาคมพศ 2564 นะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ก็ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่ออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 17 ธันวาคม พศ 2564 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชค มีลาภกับเลขธูปหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญนะครับผมสาธุนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอ FC พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับ กับเลขธูปหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับ ก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็เข้ารับชมได้นะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับ ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ